สวัสดีครับพบกับอีกหนึ่งคลิปหนึ่งงานนะครับวันนี้เป็นงานของรถ Land Rover ครับผมเป็นงานแอร์นะครับตรงนี้ก็คือแผงคอยล์ร้อนนะครับส่วนที่วางอยู่ตรงพื้นก็คือ ไส้กรองน้ำยาแอร์หรือว่า dryer นะครับ ได้ทำการถอดมาล้างถอดเปลี่ยนนะครับผม ครับตรงนี้คือหม้อน้ำนะครับเราจะทำการ ล้างให้ด้วยนะครับแล้วก็เปลี่ยนน้ำยา coolant นะครับส่วนจุดนี้ ก็คือจุดที่ท่อไอเสียของรถแตก ร้าวนะครับทำให้อัตราเร่งไม่ดีเร่งอืดกินน้ำมันนะครับแล้วมีเสียงดัง ก้องแก้งก้องแก้งนะครับให้รถ ไม่เงียบนะครับเชื่อมให้เรียบร้อยนะครับ ส่วนจุดนี้ก็คือกระปุกหม้อพักนะครับเปลี่ยนเป็นน้ำยาหล่อเย็นผสม เรียบร้อยแล้วนะครับ ผสมจากโรงงานนะครับผมก็จะทำการล้างหม้อน้ำให้ด้วยนะครับผม ครับ ตรง ต่อเลยนะครับ หม้อน้ำก็จะล้างให้นะฮะล้างทำความสะอาดนะครับส่วนจุดนี้ก็คือกระปุกน้ำมัน power นะครับ และทำการล้างทำความสะอาดแล้วก็เปลี่ยนน้ำมัน power ให้ใหม่เรียบร้อยนะครับ ส่วนจุดข้างล่างนี้ก็คือ ปั๊ม power นะครับปั๊มพวงมาลัย power นะครับทำการเปลี่ยนซีลโอริงเบิกห้างนะครับของแท้ ซ่อมให้เรียบร้อยนะครับไม่รั่วไม่ซึมแล้วก็พวงมาลัยไม่หนักนะครับใช้งานได้ตามปกติครับผม นะ ส่วนงานอีกจุดก็คือซ่อมมอเตอร์เซ็นทรัลล็อกนะครับนะช่างได้ทำการเปลี่ยนถ่ายอะไหล่นะครับเป็นมอเตอร์เซ็นทรัลล็อกฝา ถังน้ำมันนะครับ พอเรากดตรงนี้นะครับจะ ฝาจะเปิดไม่ได้นะครับ ต้องกดล็อกนะครับตรงจุดนี้นะครับ กดล็อกนะฮะกดหนึ่งทีฝาถังจะเปิดได้นะครับผมนะ ตรงนี้ก็ทำการเปลี่ยนอะไหล่นะครับเป็น ตัว แม่เหล็กแบบ pop-up นะครับ แล้วก็กดอีกหนึ่งทีนะครับ เปิดได้ปกตินะครับ กดล็อกนะครับกลึกเหมือนจะมีเสียงกลึกนะฮะ แล้วก็ ลองกดดูนะครับ ก็ล็อกปกตินะครับส่วนจุดนี้เป็น แนะนำลูกค้านะครับเป็นจอ10 นิ้วนะครับที่มากับรถนะครับ เล่น Android ไม่ได้นะครับ มันต้องลงทะเบียนพยายามหลายวิธีแล้วนะครับเหมือนซอฟต์แวร์ไม่รองรับนะครับน่าจะมากับรถ ก็ แนะนำคุณลูกค้านะครับเปลี่ยนจอเพราะเดี๋ยวนี้ราคาไม่สูงแล้วนะครับ แล้วก็แรงสเปคแรงก็มีเยอะนะฮะในตามท้องตลาดนะครับ ตรง สามารถเล่นได้แค่พวกไฟล์เพลงบลูทูธนะครับไฟล์วิดีโอนะครับถ้าจะเล่น YouTube เนี่ยต้องเข้าไปในเว็บเบราว์เซอร์นะฮะ เหมือนต้องผ่านอีกเว็บหนึ่งนะฮะ แล้วก็เสียง นี่มีแต่เสียงกลางนะครับเสียงทุ้มเสียงเบสไม่มีเลยนะครับเวลาฟังเพลงเดินทางไกลนี่ ไม่ผ่านนะครับระบบ Infotainment ของรถไม่ผ่านนะครับแนะนำให้ติด sub box หรือว่าเสียงเบสเพิ่มอีกหนึ่งชุดนะครับทำให้เสียงดีนะครับ ส่วนจุดนี้จะเป็นไฟซีนอนนะครับ เดิมมากับรถเป็นหลอดฮาโลเจน H7 นะครับให้ความสว่างได้น้อยออกแสงสีเหลืองนะครับเมื่อคืนช่างได้ทำการ test ตอน1 ทุ่มนะครับ แสงออกมาก็ยังสว่างสู้วีโก้ไม่ได้นะครับแนะนำให้คุณลูกค้าเปลี่ยนเป็นหลอดไฟซีนอนนะครับ H7 นะครับ 6,000K แสงสีขาวครับผม จบแน่นอนครับ